อ้าวมาถึงคลิปต่อไป คลิปให้หวยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าติดกันเลยนะ2เคสโดยเคสที่6กับคนไข้รายที่7นะคะทำเหมือนกันเป๊ะและที่สำคัญคือฟันซี่เดียวกันเป๊ะเลยจนแบบว่าผู้ช่วยบอกว่าเอ๊ะหวยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ๊ะอันนี้ต้องแบบเป็นเลขเด็ดต้องเอาไปซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถูกไม่ถูกหมอเก๋ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้ค่ะก็คือทำเหมือนกันเป๊ะเลยสำหรับฟันซี่นี้สำหรับคนไข้อีกคนนึงนะคะก็คือฟันเป็นฟันที่รักษารากฟันเอาไว้แล้วเราก็เลยทำเดือยฟันนะคะไม่ต้องส่งรักษารากฟันใหม่เราก็ทำเป็นแกนฟันขึ้นมาแล้วก็มีการตัดเหงือกนิดหน่อยแล้วก็ทำ เป็นครอบฟันแต่คราวนี้เนี่ยเราได้ทำเป็นครอบฟันสีขาวสีเหมือนฟันเนื่องจากคนไข้ เลือกนะคะที่จะทำสีเหมือนฟันได้ เราก็เลยได้ทำเป็นครอบฟันสีเหมือนฟันไป ดีใจมากเลยเพราะว่าเป็นฟันที่อยู่บริเวณข้างหน้าคือยิ้มก็เห็นเป็นพรีโมลาร์เป็นฟันกรามน้อยนั่นเองค่ะ เนาะก็สรุปว่าให้หวยเบอร์นี้คือเลขอะไร ฟันพรีโมลาร์ซี่แรกก็คือเลข24นั่นเองค่ะใครจะไปซื้อก็แล้วแต่ถ้าถูกแล้วมาแบ่งโอเคด้วย โอเคไหม คนสุดท้ายค่ะคนที่8นะคะก็มีการตรวจฟันแล้วก็หมอเก๋ question mark เอาไว้ว่าเอ๊ะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเอ๊ะมีการทำอะไรวะจำไม่ได้แล้วนะคะสรุปว่าไปค้นคว้าอะไรมาเรียบร้อยก็ปรากฏว่าคนที่8ไปซ้ำกับคนที่7ลงทะเบียนชื่อซ้ำกัน ไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะแต่ว่า ไม่จำนวนคนไข้ก็คงประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็แค่นี้ก็8คนนี้ก็เรียกว่า หนักหนาสาหัสแล้วนะคะสำหรับ1วันของหมอเก๋นะคะจนคนไข้ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ส่วนของอีกวันหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบว่าจนคนไข้แซวเอาว่าหมอเก๋ทำคราวทั้งวันเลยทำ พิมพ์ปากทำครอบฟันทุกเคสเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็ เนาะ1 2 3 4 5 6วันต่อไปเนี่ย อันนี้คนละวันกันนะคะอีกวันนึงเนี่ยหมอเก๋ก็ทำคนไข้6คนแล้วก็ทำครอบฟันทุกคนเลย นั่นก็คือ เดี๋ยวหมอเก๋มาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปค่ะสำหรับว่าทำไมถึงต้องทำครอบฟันนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า